ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผมจะช่วยคุณเอง
จริงๆนะ
จริงครับ ช่วงที่ผมไม่ได้มา คุณอภิวัตเขาให้ยาหรือว่า ทำอะไรคุณอีกไหมครับ
เปล่านี่จ๊ะ หนูกับคุณอภิวัฒน์อะ เราไม่ได้นอนห้องเดียวกันหรอกจ้ะ ป้าปีบอะดูแลหนูเป็นอย่างดี ทำไมล่ะจ๊ะ หนูผิดปกติอะไรตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ความดันชีพจร เป็นปกติทุกอย่างครับ ร่างกายคุณวิแข็งแรงอย่างที่บอกจริงๆด้วย
หนูบอกแล้ว เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูปกติดี
ครับ
นี่ถ้าไอ้หมอนั้นนะ มันรู้ว่าคุณวางยาเมียคุณนะเราจบเห่แน่ๆเลย
เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วนะ มันแค่มาตรวจร่างกายเฉยๆ แต่ยังไงนะ วันนี้เนี่ยเราต้องเอาตัวคุณวิไปเซ็นเอกสารที่ธนาคารให้ได้
หมอจ๊ะ คือ เรื่องที่หนูพูดให้หมอฟังคราวที่แล้วอะ ที่หนูบอกว่า หนูไม่ใช่คุณวิกันดา หมอจำได้หรือเปล่าจ๊ะ
จำได้ครับ
แล้วหมอเชื่อหรือเปล่าจ๊ะ
เชื่อครับ
หนูไม่แน่ใจอะ ว่าที่หนูบอกหมอไปอะหมอจะเชื่อหรือเปล่า แต่ว่าเวลาเนี้ย ทุกๆคนก็คิดว่าหนูความจำเสื่อม ไม่ค่อยสบาย แต่จริงๆแล้วนะหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ หนูว่าปกติดีแล้วหนูก็จำได้ทุกอย่างด้วย แต่ที่เห็นหนูเศร้าแบบเนี้ย เพราะว่าหนูคิดถึงบ้าน คิดถึงสามี แล้วหนูก็กลัวด้วย หนูไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะหนูกลัวไปหมดหนูไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอ่ะ หนูอยากกลับบ้านอ่ะ หมอ ถ้าหมอไม่เชื่อหนูนะ หมอ พาหนูไปสาบานที่ไหนก็ได้นะ นะ จริงๆนะหมอพาหนูไปสาบานที่ไหนก็ได้
คุณวิครับคุณวิทำใจให้สบายนะครับ ไม่ต้องเครียด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผมจะช่วยคุณเอง
จริงๆนะ
จริงครับ
ขอบใจนะจ๊ะหมอ ขอบใจจ้ะ
สำหรับคุณวิ ผมเต็มใจเสมอครับ